ข่าวดีสำหรับชาวอสมนะครับ ไม่ต้องรอให้ถูกหวย เพราะกำลังจะได้เงิน 8,000 บาทครับ ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ ล่าสุดครับ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้มีการประกาศไทม์ไลน์การเบิกจ่ายค่าป่วยการอสม เดือนละ 2,000 บาท โดยในรอบเดือนเมษายน 2567 เนี่ยนะครับ ซึ่งอสม จะได้รับเงินในอัตราใหม่ครับ เงินก็จะโอนเข้าบัญชีในวันที่ 15 พฤษภาคมจำนวน 2,000 บาท และจะมีเงินตกเบิกย้อนหลัง 6 เดือนนะครับ ตั้งแต่ตุลาคม 66 ถึงมีนาคม 67 ซึ่งได้รับในอัตราเดิมนะครับ เดือนละ 1,000 บาท 6 เดือนก็ 6,000 บาทครับ เพราะฉะนั้นครับในวันที่ 15 พฤษภาคม อัตราใหม่ 2,000 บาท ตกเบิกอีก 6,000 บาท อสม ก็จะได้รับเงินรวมเป็น 8,000 บาทครับ รอบนี้ครับได้แน่และได้ชัวร์นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอสม ทุกท่านที่จะได้รับเงินในรอบนี้ครับ